มันไม่ใช่เพียงแค่เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ธรรมดา หากแต่มันคือเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ชุบแป้งทอด
อยากกิน เยลลี่ยุทธเมือง
เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่ามันดันหลงไหลในยุค เก้าสิบ เข้าให้แล้วนะสิ มันก็เลยเปลี่ยนเวอร์ชั่น เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์มันมากับเพลงยุค เก้าสิบ ฝาก support แฟนเพจ Facebook และช่องแยกด้วยค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่คิวใคร ทำเพื่อดูกระแสตอบรับนะคะ เกิดเหตุวุ่นวายกลางเมืองสุรินทร์ซากุระของเราเข้าให้แล้วสิคะ เมื่อมีเยลลี่หมียักษ์ปริศนาเดินเข้ามาตามท้องถนน และแน่นอนค่ะด้วยขนาดน้ำหนักตัวและท่วงท่าการเดินตามจังหวะเพลงที่ดังอยู่ตลอดทำให้ถนนเรามีสภาพแบบที่เห็น และเพลงในจังหวะที่แปลกใหม่สำหรับวัยรุ่นยุคนี้ค่ะ แน่นอนดิฉันคิดถึงมากๆ เพลงยุค เก้าสิบ จังหวะนี้ทำให้ฉันนึกถึงไอดอลชายค่าย อาร์ เอส ในสมัยนั้นเลยค่ะ แต่ถึงแม้จังหวะจะเร้าใจแค่ไหนก็ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ ตอนนี้ด้านเจ้าหน้าที่กำลังประสานงานกันนะคะ
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่ผู้หมวด เสียง surround นั่นมันหลอนชะมัด ทำไมพูดขึ้นมา
เอ่อผู้บังคับบัญชาคะ ฉันเองก็ได้ยินค่ะ เธอคงจะหมายความว่ามันดังขึ้นก่อนที่เจ้าหมีตัวนั้นจะปรากฏตัว ใช่เลยล่ะครับ ผู้บังคับบัญชา นี่ก็แปลว่ามันมาพร้อมกับลำโพงบลูทูธในตัว
สารวัตรแดเนียล ถ้าอย่างนั้นงานยากเลยนะ ทำยังไงกันดีล่ะ
แน่นอนครับ เราจะต้องส่งหน่วยกล้าตุยเข้าไปสกัด ด้วยการปิดลำโพงบลูทูธนั่น
แต่ก็ไม่มีใครการันตีได้นะคะ ว่าปิดแล้วการทำงานของมันจะหยุด
มาถึงขั้นนี้แล้วมีแต่ต้องลองดูเท่านั้นครับ นู่นไง หน่วยนั้นพยายามเฉียดเข้าไปแล้วก็ส่งโลมาให้เราแล้ว เราจะทำการบุกทะลวงเข้าไปเลยเหรอคะสารวัตรแดเนียล ตามนั้นผู้หมวดแตงกวาและเราจะทำการ battle กับมันด้วยเพลงนี้ ฉันบุกทลายเมืองสุรินทร์โอ้ยสับสนไปใหญ่แล้ว ฉันถึงได้ปิดให้ก่อนนี่ไงคะจะไปเปิดสู้กับเพลงของเจ้าหมีทำไม แล้วผู้หมวดแตงกวาไปเต้นเพลงมันทำไม ก็แหมฉันโตมากับยุคนี้นี่คะมือไม้มันสั่นไปหมด มานี่เลยไม่ยอมหรอกเปิด battle ประชันไปเลย
เดะเดะเดี๋ยวน่ะนั่นมันการพยายามจับกุมแบบใดกันคะ
ไม่น่าใช่การจับกุมหรอก นี่มันงานโชว์เครื่องเสียงมากกว่า
เอาปิดทำไมเล่า โอ้ยสารวัตรแดเนียลฉันจะบ้าตุยค่ะมันตีกันมั่วไปหมดนะสิคะ งั้นเอางี้ลงไปเคลียร์ที่พื้นล่างให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ด้านนู้นมีประชาชนกลุ่มหนึ่งด้วยค่ะแต่ดูเหมือนเต้าหมีจะไม่ทำอะไรเขามันมาเต้นอย่างเดียวสินะ เอิมสารวัตรแดเนียลคะมันเปลี่ยนจังหวะเป็น แย่แล้วสิจังหวะเพลงมันก็สนุกเกินต้านเกินกว่าจะ
เคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นสั่งในตะกร้าถ้าหนูอยากกิน
นี่พี่คะตำรวจด้านนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ
พี่ว่าเราตั้งทฤษฎีอะไรกับเมืองนี้ไม่ได้เลย มันไม่ปกติ ตั้งแต่มีเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์มาบุกแล้ว
ไม นะดูเหมือนว่ามันกระเทือนมากขึ้น มันจะเกิดแผ่นดินไหวไหมเนี่ย
เรื่องนั้นนะน้อง พี่ยังไม่หนักใจเท่าเรื่องนี้เลย เรื่องที่ว่าพี่เอาเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้
โหยพี่จิ๋วหอมเยลลี่มากๆเลย นั่นน่ะต้องเป็นเยลลี่ยักษ์แง่ๆถ้วยฟูอยากกินใช่ไหมล่ะ พี่ก็หิวเหมือนกันน่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี อาจารย์คงไม่ค่อยมีงาน งั้นเดี๋ยวพี่จะพยายามปิดบลูทูธมัน ดีเลยพี่จิ๋วแม่ก็ให้ถ้วยฟูกินแต่ข้าว ไม่ได้กินขนมเลย
Your Bluetooth device is connecting successfully.
ไงถ้วยฟูเห็นไหมล่ะไม่ยากเลย พี่ทำได้แล้ว ทีเนี้ยเยลลี่ตัวนี้ก็เป็นของเรา เย็นพอดีเลยพี่จิ๋วได้เวลาของว่างแล้วด้วย พี่จิ๋วเก่งที่สุด
เอ่มทั้งที่เราสองคนพยายามกัน แต่กลายเป็นว่า ความหิวของเด็กๆเป็นเหตุ สังเกตได้ คำถามในใจผมก็คือ มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงก่อน
มาเร็วถ้วยฟู เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้อง อยากกิน <laughs>
เอฟ ซี ใหม่ๆ คะ ถ้าชอบแนวเกี่ยวกับยุค เก้าสิบ หรือแนวเบาๆ อารมณ์ดีแบบนี้ แนะนำเป็นคลิปนี้ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้เลยค่ะ สามารถไปรับชมต่อเนื่องได้ และถ้าอยาก support เป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ